สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบสี่นาฬิกากับดิฉัน พรศิริกุล พั่วทา นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดินหน้าขับเคลื่อน สี่ แผนสำคัญแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ว่าและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยมีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลโทอดุลบุญยธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการเหล่าทัพ เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจแก้ไขปัญหาชายแดนใต้โดยนายกรัฐมนตรีย้ำต้องรอบคอบเพื่อให้การดำเนินงานของกอรมนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุผล รวมถึงให้ความสำคัญและยกระดับกลไกการป้องกันสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ให้ทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ ทั้งนี้มีมติเห็นชอบในแผนการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สี่ แผน คือ หนึ่ง แผนปฏิบัติการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอง แผนปฏิบัติการความมั่นคงรองรับพื้นที่บังคับใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาม โครงการจัดการการจัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ อัตราเฉพาะกิจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาคสี่ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งลงพื้นที่ชายแดนสระแก้วพร้อมนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามความคืบหน้าการวางแผนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานเพื่อคืนพื้นที่ให้ปลอดภัยสำหรับการดำเนินชีวิตของประชาชนและสามารถใช้พื้นที่ทำกินได้ปัจจุบันอยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ให้ชุดปฏิบัติเก็บกู้ทุ่นระเบิดสามารถดำเนินการได้นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปยังบ้านหนองยาแก้วเพื่อติดตามการเคลียร์พื้นที่และได้ส่งมอบพื้นที่ทำกินให้กับนางสมปองเพชรจิตซึ่งเป็นที่ดินทำกินจำนวน สิบสี่ ไร่และมอบให้นายสมพงษ์วงชมพูซึ่งเป็นพื้นที่ดินทำกิน สิบสี่ ไร่พร้อมพบปะมวลชนที่มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารโดยแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้ขอบคุณที่เชื่อมั่นและสนับสนุนในการทำงานของกองทัพมาโดยตลอดถือเป็นพลังแรงใจอันมีค่า ในการเดินหน้าปกป้องแผ่นดินไทยของเรา ในโอกาสนี้ได้สนับสนุนร้านค้าในพื้นที่และสนับสนุนงบประมาณให้ชาวบ้านในพื้นที่ แทนคำขอบคุณที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ และมวลชนที่ให้กำลังใจ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
ติดตามทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ